สวัสดีครับผมฤทธิ์มิตซูนะครับวันนี้อยู่ที่มิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทเหมือนเดิมครับผมเมื่อนึกถึงรถ 7 ที่นั่งนะครับมินิ MPV นะครับหรือรถ 7 ที่นั่งรถอเนกประสงค์นะครับขาดไม่ได้เลยที่จะต้องไม่นึกถึง Xpander Cross นะครับตัว Mitsubishi Xpander Cross ของเรานั้นนะครับมีจุดเด่นที่แตกต่างที่โดดเด่นกว่าชาวบ้านเขาเลยนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจกแจงให้ดูเลยนะครับผมมาเรามาจุดเริ่มต้นกันเลยนะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มที่จุดแรกกันเลยนะครับผมจุดแรกก็คือตัวไฟหน้าของเรานะครับผมไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็น LED โปรเจคเตอร์ LED ทั้งหมดเลยนะครับมีไฟต่ำอยู่ทั้งหมด 4 หลอดแล้วก็ไฟสูงอีก 1 หลอดนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับเป็นหลอด LED นะครับทั้งไฟตัดหมอกก็เป็น LED เช่นเดียวกันครับ จุดถัดมาครับผมที่จะมองข้ามไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือล้อแม็กนะครับตัวนี้ล้อแม็กขอบ 17 นะครับเรามาพร้อมกับซุ้มล้อสวยงามทีเดียวนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้รถของเรานั้น จุดต่ำสุดของท้องรถไปถึงพื้นนะครับสูงถึง 120มิลลิเมตรนะครับถือว่าสูงที่สุดในท้องตลาดณตอนนี้เลยนะครับ ข้อดียังไงช่วยให้ผ่านสิ่งกีดขวางได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับลุยได้ทุกอุปสรรคครับผมอันนี้คือจุดเด่นหลักของเราเลยครับเดี๋ยวไปดูจุดถัดไป มองข้ามไม่ได้เลยนะครับนั่นก็คือระบบความปลอดภัยนะครับนั่นคือระบบ AYC AYC คืออะไรครับระบบควบคุมการขับเคลื่อนและ สมดุลในขณะเข้าโค้งนะครับระบบตัวนี้นะครับจะช่วยให้การเข้าโค้งของคุณลูกค้าได้เป็นไปได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับที่สำคัญนะครับมีในรุ่นนี้เท่านั้นนะครับในท้องตลาดตอนนี้ยังไม่มีนะครับระบบ AYC ถือว่าเป็นจุดเด่นที่มอบให้กับคุณลูกค้าครับ เรามาดูด้านท้ายกันบ้างครับว่า Xpander Cross ให้อะไรบ้างครับเริ่มจากบนสุดเลยนะครับเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามครับตัวนี้เราลงมาอีกตัวหนึ่งก็คือสปอยเลอร์หลังนะครับอันนี้ก็เพิ่มความสวยงามและรับลมได้เป็นอย่างดีนะครับ Aerodynamic ตัวนี้จัดเต็มเช่นเดียวกันนะครับถัดมาเรื่องของไฟท้ายนะครับตัวนี้ก็เป็น LED โดดเด่นชัดเจนนะครับขับรถตามหลังรถคันนี้ถือว่ามองเห็นได้ชัดเจนปลอดภัยแน่นอนครับผมและตัวนี้เรายังมาพร้อมกับสวิตช์เปิดปิดประตูท้ายแบบไฟฟ้าด้วยครับใช้งานง่ายครับแค่แตะเบาๆก็สามารถที่เปิดขึ้นได้แล้วนะครับ และตัวนี้เรายังมาพร้อมกับกล้องมองภาพด้านหลังด้วยครับผมนะครับผมในส่วนของภายในนะครับจุดไฮไลท์จริงๆเลยก็คือตัวเบาะนี่ครับเบาะนี้มันดียังไงครับเป็นพิเศษกว่ารุ่นทั่วๆไปยังไงตัวนี้คือเบาะ HeatGuard นะครับคุณลูกค้าเบาะ HeatGuard ก็คือเบาะที่สะท้อนความร้อนเบาะ HeatGuard ตัวนี้จะสลายความร้อนได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับนี่จุดเด่นของเราเลยนะครับ และจุดต่อมาอีกนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้าเลยนะครับเกียร์ของเราเป็น Dynamic CVT นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ CVT รุ่นใหม่นะครับ smooth ราบรื่นกว่าเดิมนะครับเบรกมือไฟฟ้าเบรกมือออโต้โฮเราจัดให้นะครับ รวมทั้งระบบแอร์นะครับเป็นดิจิตอลนะครับก็ใช้งานง่ายมีแม็กคูมีอะไรเลยนะครับนี่แยกกดปุ่มง่ายๆนะครับใช้งานง่ายรวมทั้งตัวจอนะครับ เครื่องเสียงตัวนี้เป็นแบบสัมผัสทัชสกรีนนะครับก็รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ด้วยนะครับอีกจุดเด่นหนึ่งที่ลืมไม่ได้ครับนั่นก็คือตัวแอร์บนแผงหลังคานะครับตัวนี้เป็นคอยเย็นนะครับช่วยให้ผู้โดยสารตอนหลังนี้เย็นได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้การเดินทางของคุณลูกค้านั้นเย็นฉ่ำสบายตลอดการเดินทางเลยทีเดียวครับครับผมเป็นยังไงบ้างครับจุดเด่นที่ผมเล่ามาทั้งหมดนี้นั้นครับเป็นจุดเด่นแตกต่างที่ รุ่นอื่นๆ แบรนด์ทั่วๆไปรุ่นทั่วๆไปไม่มีนะครับ มีเฉพาะในรุ่น Xpander Cross เท่านั้นนะครับ เป็นจุดเด่นที่สำคัญมาก ถ้าหากว่าคุณลูกค้าสนใจข้อมูลอยากทดลองขับ อยากมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ สามารถเข้ามาทดลองขับได้นะครับ โดยโทรเข้ามาก่อนได้ครับที่ 0813087459 นะครับ ผมฤทธิ์มิตซูนะครับ อยู่ที่มิตซูรุ่งเจริญสาขาตลาดไทนะครับ มีรถทดลองขับด้วยนะครับ เอาละช่วงท้ายนี้เรามาพูดถึงแคมเปญบ้างขาดไม่ได้นะครับ ในรถรุ่นนี้นะครับ ออปชั่นอย่างนี้วัสดุที่เนียนอย่างนี้นะครับ เป็นเกรดพรีเมียมอย่างนี้นะครับ เริ่มต้นเอาไปเลยนะครับ โปรโมชั่นในช่วงนี้ 29,900 บาท 29,900 บาท คุณสามารถเป็นเจ้าของรถรุ่นนี้ไปได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณมากและสวัสดีครับ